เป็นยังไงบ้าง ไม่ได้เจอกันซะนาน คุณสบายดีนะ
บริษัทเรากำลังจะเจ๊ง ตัวฉันเองก็กำลังจะล้มละลาย ตี เอกสารซื้อขายหุ้นและใบเสนอราคา เตรียมครบแล้วใช่ไหม อย่าให้พลาดนะ
ครับบอส ตีเตรียมเรียบร้อยหมดแล้วครับ
ดีมากจ้ะ
เออ บอสครับ ว่าแต่บริษัทของเราจะซื้อหุ้นเพิ่มเหรอครับ
เออ มันเป็นเรื่องภายในบริษัท เธอมีหน้าที่เตรียมเอกสารก็เตรียมไป
ขอโทษครับบอส
ไม่เป็นไรจ้ะ
เออ บอสครับ ตอนนี้ยังค้างเอกสารบัญชีที่บอสบอกว่าจะไม่ตีนะครับ
อ๋อ จริงด้วย ลืมไปเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปเตรียมเอกสารก่อนนะ อ๋อ แล้วถ้าแขกฉันมา ฝากต้อนรับแทนฉันด้วยนะ อย่าให้เสียชื่อฉันล่ะ
ครับ ตีจะไม่ทำให้บอสผิดหวังแน่นอนครับ
จ้ะ
อุ๊ย มาแล้วเหรอครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณตี
ท่านประธาน
เป็นยังไงบ้าง ไม่ได้เจอกันซะนาน คุณสบายดีนะ
สวัสดีนะครับท่านประธาน ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าอดีตท่านประธาน ตั้งแต่ตีออกจากบริษัทคุณมา ชีวิตของตีก็ดีขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องมาจมทำงานอยู่กับบริษัทต๊อกต่อยให้เสียเวลาชีวิต
คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันก็ยินดีกับคุณด้วยนะ
ของมันแน่นอนอยู่แล้วครับ แล้ววันนี้คุณมาทำงานอะไรเหรอครับ
ฉันมาคุยเรื่องซื้อขายหุ้นบริษัทนะ
ขายหุ้น นี่คุณตกอับถึงต้องขายหุ้นบริษัทแล้วเหรอ
อ่ะไม่ใช่
ตีนะคิดไม่ผิดจริงๆ ที่ออกจากบริษัทห่วยๆของคุณนะถ้าไม่อย่างนั้นชีวิตของตีคงต้องตกต่ำแน่ๆ
ถ้าคุณคิดอย่างนั้น ก็ตามใจคุณแล้วกันนะ
เดี๋ยวคุณนั่งรอแป๊บหนึ่งนะ บอสตีกำลังเตรียมเอกสารอยู่
จ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะ
อ๋อ แล้วคุณก็ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าบอสของตีซื้อบริษัทของคุณขึ้นมา คุณไม่มีงานทำ คุณบอกตีได้นะ เพราะว่าตี มีตำแหน่งงานให้คุณทำอยู่แล้ว รู้ไหมว่าตำแหน่งอะไร ตำแหน่งคนเช็ดรองเท้าให้ตีไง
คุณนี่ก็ ไม่เปลี่ยนไปเลยเนาะ ตั้งแต่ออกจากบริษัทฉันไป ได้ทำงานในที่ดีๆ แต่ก็ไม่ได้ทำให้นิสัยคุณดีขึ้นเลย ระวังด้วยนะ อย่าไปทำนิสัยแบบนี้ให้เจ้านายคุณเห็นล่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย เขาจะรู้ว่าคุณ เป็นคนไม่มีใครสั่งสอน
หืม คุณคอยดูเถอะนะ ตีจะบอกให้บอสไม่ต้องซื้อหุ้นบริษัทของคุณ แล้วตีจะคอยดูว่า คุณยังจะกล้าปากดีกับตีอยู่หรือเปล่า
ฉันจะรอดู
อ้าว คุณไมค์ มาแล้วเหรอคะ
สวัสดีค่ะคุณอีฟ
แกคอยดูก็แล้วกัน
จ้ะ ฉันก็รออยู่เหมือนกัน
อ้าว นี่ รู้จักกันด้วยเหรอคะ
รู้จักสิครับบอส ก็ยายเนี่ย เป็นบอสเก่าของตีเอง แต่ตอนเนี้ย บริษัทของมันคงเจ๊งไม่เป็นท่า จนต้องเอาบริษัทของตัวเอง มาขายกับบอสไงครับ แต่บอสไม่ต้องไปซื้อมันหรอกครับ บริษัทที่เปลี่ยนมันหลายมือแล้ว มันเป็นกะลากินี
คุณตี คุณพูดอะไรของคุณ
ก็ยายเนี่ย จะมาขายหุ้นให้บริษัทกับเราไม่ใช่เหรอครับ
ฉันว่า คุณคงจะเข้าใจอะไรผิดแล้วแหละ
คุณตี เขาไม่ได้มาขายหุ้น
แล้วเขามาทำอะไรเหรอครับบอส
เขาจะมาซื้อหุ้นบริษัทเรา
ซื้อหุ้น แล้วทำไมบริษัทของเราต้องขายหุ้นด้วยล่ะครับบอส
ก็ บริษัทเรากำลังจะเจ๊ง ตัวฉันเองก็กำลังจะล้มละลาย แต่โชคดี ที่มีคุณไม้เข้ามาช่วยไว้
เป็นไปได้ยังไง ก็ตอนตีออกมา บริษัทของคุณกำลังจะเจ๊งไม่ใช่หรอ
ก็จริงอยู่ที่บริษัทฉันกำลังจะเจ๊ง แต่ก็คงเป็นเพราะตัวกาลากินีออกไป บริษัทฉันก็เลยฟื้นตั้งตัวขึ้นได้ ก่อนที่ฉันจะเซ็นซื้อหุ้น คุณอีฟ ฉันขออะไรสักอย่างได้ไหมคะ
อะไรเหรอคะ
ถ้าคุณอีฟอยากจะทำให้บริษัทดีขึ้น ไล่คนคนนี้ออกไปเถอะนะคะ เชื่อฉันเถอะนะ ฉันผ่านมาแล้ว
ทำไมเหรอคะคุณไมค์
คนที่ชอบดูถูก หมิ่นเกียรติเจ้านาย คนแบบนี้เก็บไว้ก็จะมีปัญหาในอนาคตอยู่แล้วค่ะ
ได้ค่ะคุณไมค์คุณตี เรามีเรื่องต้องคุยกัน
เออ คุยเรื่องอะไรเหรอครับบอส
คุณเป็นคนฉลาด คุณก็น่าจะรู้นะ ว่าความดีมันทำไม่ยาก ทำในสิ่งที่ดี แล้วสิ่งดีๆจะย้อนกลับมาหาตัวเราเอง หัดทำซะบ้างนะ เชื่อฉันเถอะ คุณไม้คะ ฉันว่าเราไปคุยสัญญากันด้านบนดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ
เชิญค่ะ
บอสครับ บอสอย่าเพิ่งไป คุณไม้ ตีขอโทษ
อ๋อ แล้วถ้าแขกฉันมาฝากต้อนรับ จุดเถอะกูขอร้อง
ประธานนึกว่าจะแค่นี้ ชีวิตของตีคงต้องตกต่ำแน่ๆฮะ อย่าบอกนะว่าแกจะนั่งร่วมโต๊ะเดียวกับฉันน่ะ เป็นไงล่ะ ฉันเพิ่งรู้ว่าแม่บ้านที่เนี่ย แม่งไม่เจียมตัว
หยุดเลยนะตี
งานวันเกิด จัดรวมกับพนักงานเหรอ ไม่ใช่จัดรวมกับแม่บ้านและรปภด้วยนะ แบบเนี้ยฉันไม่เอาด้วยหรอก แต่ท่านประธานก็คงไม่เอาคนพวกนั้นมาร่วมโต๊ะเดียวกับพวกเราหรอก
สวัสดีค่ะ
นี่แม่บ้าน งานเริ่มกี่โมงอะ
อ๋อ อีกสักครู่ก็เริ่มแล้วค่ะ
ดี งั้นรีบจัดอาหารให้เสร็จ แล้วก็รีบไสหัวออกไปซะ ฉันน้ำเหม็นขี้หน้า
ทำไมฉันต้องออกไปด้วยล่ะคะ ในเมื่องานวันนี้เขาจัดให้คนที่เกิดเดือนนี้
ฮะ อย่าบอกนะว่า แกจะนั่งร่วมโต๊ะเดียวกับฉันน่ะ
ใช่ค่ะ ฉันก็เกิดเดือนนี้เหมือนกัน แล้วอีกอย่างท่านประธานก็อนุญาตเราด้วยค่ะ ทำไมเหรอคะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
โถโถโถ ถามมาได้ ฉันก็ไม่อยากให้แกมานั่งร่วมโต๊ะเดียวกับฉันไง
ขอโทษนะคะ คุณเป็นพนักงานที่นี่เหรอคะ
ไม่ใช่
งั้นคุณมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน
ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ แกคงไม่รู้สินะว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นน้องชายของพี่อี ที่เป็นผู้จัดการของที่นี่ แกรู้จักไหม
อ๋อ น้องชายคุณอีฟนี่เอง
ใช่ ทีนี้แกจะออกไปได้หรือยัง
ไม่ค่ะ ฉันจะอยู่ร่วมงานที่นี่ต่อ
หน้าหนาดีเนาะ ฉันเพิ่งรู้ว่าแม่บ้านที่เนี่ย แม่งไม่เจียมตัว ทำตัวเสมอเจ้านาย แค่ท่านประธานให้ท้ายหน่อย ทำมาเป็นหน้าใหญ่ใจกล้า ฉันต่ำทำไม
นี่คุณ
รับไม่ได้หรอ ฉันจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะ พวกแม่บ้าน ถ้าอยากจัดงานวันเกิด คงจะไม่เหมาะกับที่หรูๆแบบนี้หรอก อย่างแก ไปกินในห้องเก็บของโน่น
ฉันว่าห้องนั้นมันคงไม่เหมาะกับฉันหรอกค่ะ น่าจะเหมาะกับคนที่ปากสกปรกอย่างคุณมากกว่านะคะ
นี่แกยั่วโมโหฉันเหรอ
เปล่านะคะ ฉันก็แค่พูดตามในสิ่งที่ฉันเห็น
ปากแจ๋วดีเหมือนกันนะ น้ำล้างปากหน่อยไหม เป็นไงล่ะ สดชื่นขึ้นไหม
พี่สาวคุณก็เป็นพนักงานที่ดีนะ แต่ทำไม น้องชายถึงได้มารยาททรามขนาดนี้
หืม นี่แกกล้าปากดีอีกเหรอ
คุณจะทำอะไรของคุณอะ
ก็จะทำให้แกหุบปากไง
หยุดเลยนะตี แกจะทำอะไรของแกเนี่ย
พี่อีฟ ตีก็แค่จะสั่งสอนยายแม่บ้านกวนประสาทคนนี้ไง พี่อีฟ พี่ต้องไล่มันออกไปเลยนะไม่งั้นตีไม่ยอม
สวัสดีค่ะคุณอีฟ
ท่านประธาน
ฮะ ท่านประธาน
ใช่ คุณได้ยินไม่ผิดหรอก ฉันเนี่ยแหละ ประธานบริษัทนี้
ตี แกรู้ไหมว่าแกทำอะไรลงไป
ท่านประธานครับ ตีขอโทษนะครับ ตีไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ
ขอโทษเหรอคะ พอเห็นว่าฉันไม่ใช่แม่บ้าน ไหว้สวยขึ้นมาเลยนะคะ
แล้วทำไม ท่านประธานมาใส่ชุดแม่บ้านล่ะคะ
ฉันแค่อยากให้ทุกคนผ่อนคลายและเป็นกันเอง และอีกอย่าง ฉันอยากให้งานนี้เป็นงานของพวกเขาจริงๆ
อ๋อ ค่ะ
คุณอีฟคะ ช่วยสั่งสอนน้องชายคุณหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะอยู่ในสังคมยาก แล้วก็จำมาไว้ ความดีน่ะมันทำไม่ยาก ทำในสิ่งที่ดี แล้วสิ่งดีๆจะย้อนกลับมาหาตัวเราเอง หัดทำซะบ้างนะ เชื่อฉันสิ
ได้ค่ะ ตี นี่แกสร้างแต่ปัญหาให้ฉันอยู่เรื่อยเลยนะ คราวหลังฉันไม่พาแกไปไหนมาไหนด้วยละ
พี่อีฟ
นอกจากท่านประธานแล้ว สามีของฉันก็มีอำนาจใหญ่สุด แกกล้าดียังไง
คุณถูกไล่ออก คุณก๊อฟคะ
คุณก๊อฟออกไปคุยงานกับลูกค้า
อ๋อ อย่างนั้นเดี๋ยวฉันเข้ามาใหม่นะคะ
เดี๋ยว ช่วยไปเทน้ำให้ฉันสักแก้วสิ
ได้ค่ะ น้ำค่ะ
เดี๋ยว ผลไม้เนี่ย แกช่วยเอาไปปอกมาให้ฉันหน่อยสิ
แต่นี่
แต่นี่อะไร แกเป็นแค่พนักงาน ฉันบอกให้แกเอาไปปอกมาให้ฉัน แกก็เอาไปทำสิ
ได้ค่ะ นี่ค่ะผลไม้ ฉันปอกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยว ยังไปไม่ได้ นั่นแฟ้มอะไรอ่ะ
อ๋อ นี่เป็นแฟ้มการอนุมัติการสั่งซื้อของบริษัทเราค่ะ พอดีมีปัญหานิดหน่อย เลยจะให้ผู้จัดการก๊อฟแก้ไขให้หน่อยค่ะ
ผิดพลาดตรงไหน เอามาให้ฉันดูหน่อยสิ
ไม่ได้นะคะ เอกสารนี้ผู้จัดการดูได้แค่คนเดียวค่ะ
นี่แก เป็นแค่พนักงาน กล้าดียังไง มาพูดแบบนี้กับฉัน พนักงานในออฟฟิศเนี้ยยังไม่กล้าปากดีกับฉันเลย แกรู้ไหมว่าโดนไล่ออกไปกี่คนละ
อ๋อ ที่พนักงานโดนไล่ออกก็เพราะเหตุผลนี้เองเหรอคะ สามีคุณนี่เก่งไม่เบาเลยนะคะ
ก็แน่นอนสิ นอกจากท่านประธานแล้ว สามีของฉันก็มีอำนาจใหญ่สุด แต่คนอย่างเธอคงจะอยู่ภายใต้อำนาจของสามีฉันสินะ อ๋อ แต่สามีของฉันอยู่ภายใต้อำนาจของฉันนะ ใครจะอยู่ ใครจะไป แค่ฉันเอ่ยปากคำเดียว สามีฉันก็ปฏิบัติตามที่ฉันพูดละ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ ถ้าแกยังอยากทำงานอยู่ที่นี่นานๆ แกก็แค่ปฏิบัติดูแลเอาใจฉัน เพื่อจะได้รับความเห็นใจจากฉันบ้างไง เดี๋ยว แกยังไปไหนไม่ได้ ได้ข่าวมาว่าบริษัทจ่ายโบนัสรายปีให้ไม่ใช่เหรอ ถ้าแกยังอยากทำงานอยู่ที่นี่ แกก็โอนเงินเข้าบัญชีสามีของฉันสัก10,000 บาทสิ เพื่อปูทางอำนวยความสะดวกในการทำงานของแกไง
นี่คุณพูดเพ้อเจ้ออะไรของคุณฮะ มันจะไม่มากเกินไปหน่อยหรอ
นี่ แกกล้าดียังไง มาพูดกับฉันแบบนี้ คนมาก็ดีละ มาช่วยไล่พนักงานคนนี้ออกไปเลยนะ ยืนบื้ออยู่ทำไม ไล่มันออกไปสิ
ขอโทษนะครับคุณไมค์คุณน่ะหยุดพูดได้ละ ขอโทษคุณไมค์เขาเดี๋ยวนี้
ขอโทษทำไม มันก็แค่พนักงาน คุณจะทำอะไรของคุณเนี่ย
หยุดพูดได้ละ ถ้าคุณไม่หยุดพูด ผมแย่แน่ คุณไมค์ครับ ผมต้องขอโทษแทนภรรยาผมด้วยนะครับ คุณรู้ไหมว่าคุณไมค์คือลูกสาวของท่านประธาน
ลูกสาวของท่านประธาน เมื่อสักครู่ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ ฉันขอโทษด้วยนะคะ อย่าถือสาฉันเลยนะคะ
ฉันไม่ถือสาคนอย่างคุณหรอกค่ะ เพราะคุณไม่ใช่พนักงานบริษัทนี้ ส่วนคุณก๊อฟเชิญคุณไปฝ่ายบุคคลเขียนใบลาออกซะ
คุณไมค์ครับ ผมผิดไปแล้วครับ ให้โอกาสผมอีกสักครั้งนะครับ
คนที่ใช้อำนาจในทางที่ผิด ไม่รู้จักแยกแยะว่าอะไรควรอะไรไม่ควร บริษัทของฉันไม่ต้องการคนที่ไม่มีคุณภาพอย่างคุณ คุณถูกไล่ออก
เป็นไงล่ะ พอใจคุณหรือยัง ที่ผมโดนไล่ออกก็เพราะคุณนั่นแหละ